กรอบระยะเวลามีเพียงพอ แต่สิ่งสำคัญคือโครงการที่จะเข้ามาพิจารณาเนี่ยมันต้องเป็นโครงการที่เกิดการ หนึ่งคือเกิดเม็ดเงินที่ลงไปยังชุมชนเศรษฐกิจจริงๆสองคือต้องมีเป็นโครงการที่เกิดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจจริงๆมันมีข้อจำกัดมีข้อกำหนดอยู่ที่เราเขียนเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงรายละเอียดปลีกย่อยเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จะยืนยันได้ว่าเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยมันจะ เกิดประโยชน์ในวงกว้าง มันจะเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจแล้วก็คอยประคองประคับประคองไอ้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อให้มัน ผ่านพ้นในช่วงของมรสุมช่วงนี้ไปได้
แสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านเนี่ยเหลือเวลาอีกสี่เดือนเบิกจ่ายเนี่ย ถึงครึ่งไหมฮะ
ตอบยากนะเพราะว่ากว่าจะผูกพันจริงๆเนี่ยมันก็คงไตรมาสสามถูกไหม สองก็คือเรา คีย์สำคัญคือเม็ดเงินเพื่อไม่เพื่อไม่ให้มันพับไปไม่ให้มันตกไปเนี่ยการผูกพันให้ได้ก่อนสามสิบกันยายนคือสำคัญ
อ๋อมีผูกพันแล้ว
แต่ว่าการผูกพันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเม็ดเงินทั้งหมดจะต้องลงภายในสามสิบกันยายนเป็นไปไม่ได้ไอ้ตรงนั้นมันมันก็รู้กลไกงบประมาณอยู่แล้วแต่เราก็คงต้องไปมีการเราก็มีการตั้งกรรมการขึ้นมาไหมครับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่ในการไปติดตามและเร่งรัด เพราะว่าเรารู้ว่าการที่เม็ดเงินลงไปผ่านทางงบประมาณแล้วอินเจคลงไปในระบบเศรษฐกิจมันมันต้องรีบแล้วเราช้าไม่ได้
งบงบหกแปดที่จะทำดิจิตอลวอลเล็ตถูกโยกออกไปใช้แล้วงบหกเก้าไม่ได้ตั้งเนี่ย พูดได้ไหมว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่แจกแล้วหยุดแค่นี้
ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ก็อย่างที่ท่านนายกได้เรียน เราก็ต้องดูสถานการณ์เอ่อเป็น รายไตรมาสอะคือต้องดูความเปลี่ยนแปลงว่าการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างไรการเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกาซึ่งมันมีปัญหา trade war เนี่ยกับประเทศคู่ค้าต่างๆมันเป็นอย่างไรแล้วไอ้ trade balance เนี่ยมันจะ shift มันจะเลื่อนไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอยู่ตรงจุดไหนแล้วผลกระทบมีมากน้อยเพียงไรนะครับวันหนึ่งถ้ามันมีความพร้อมเราก็อาจจะกลับมาพิจารณากันใหม่
แล้วงบ
ถ้ายังไม่ถึงวันนั้น
งบตรงไหนมาแจก
ก็ต้องไปดูกันข้างหน้าสิครับก็ต้องไปพิจารณากันในขั้นถัดไปนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราดูความจำเป็นเร่งด่วนเราก็ดึงเอา หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นี้ไปใช้ในบางภารกิจเช่นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเรื่องน้ำเรื่องถนนไปใช้ในเรื่องของเอ่อการพัฒนาทุนมนุษย์ก็คือการพัฒนาเรื่องคนนะครับเพราะมันเป็นการวางรากฐานในระยะยาวสามก็คือไปดูราย sector ด้วยว่า sector ไหนโดนจะมีผลกระทบจากเรื่องของการส่งออกที่ได้รับผลกระทบจากภาษีสหรัฐอเมริกา หาก sector ไหนได้รับผลกระทบเราจะใช้เม็ดเงินนี้บิดไปช่วยเขาอย่างไรภายใต้กรอบของกฎหมายที่มี นะครับหากลงไปแล้วเราก็จะประคับประคองเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยบาง sector เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการว่างงานได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราจะทำกลไกอย่างไรเพื่อที่จะโครงการจ้างงานเพื่อที่จะให้เขาได้ยัง ยังรักษา กำลังการผลิตกำลังแรงงานเอาไว้ได้คงเดิมนะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญวันนี้เราก็ต้องมาเรียงลำดับความสำคัญใหม่เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนจริงๆ
แต่คำว่าชะลอเนี่ยคือ
ยังคงชะลออยู่
อ่ามันมันก็ค่อนข้างจะมีผลกระทบกับความรู้สึกของประชาชนในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับ แบบนี้รัฐบาลจะมีโครงการเล็กๆ แบบมาให้ใช้ช่วงระยะสั้นในช่วงแบบว่าก่อนที่จะถึงไฮซีซั่นก่อนไหมคะ
เม็ดเงินนี้ที่จะบิดไปที่จะบิดไปลงมันก็ยังมีในหลายรูปแบบรอดูแล้วกันเพราะว่าเราก็คิดกันไว้ในหลายๆอย่างเช่นเราจะเอาไปช่วยในกลุ่มของ คนที่เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนอย่างไรเราจะเอาไปลงในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวอย่างไรมันมีมิติในการใช้หลายมิติแล้วก็มีเม็ดเงินเพียงพอในระยะสั้นที่เราจะสามารถ อินเจคเข้าไปในระบบเศรษฐกิจแล้วก็ลงไปยังกลุ่มประชาชนต่างๆได้ นะครับให้มีเวลาหน่อยครับเพราะว่ามันมีระยะเวลาอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยที่จะต้องพิจารณาเรื่องโครงการถ้าพ้น สองถึงสาม สัปดาห์แล้วเนี่ยโครงการทั้งหมดมันก็จะออกมาเป็น list ละว่ามันจะไปลงใน category ไปลงในกลุ่มใดภารกิจใดมากน้อยเพียงไรเราจะมาคุยกันตอนนั้นแล้วเราจะเห็นชัดว่าเม็ดเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านในระยะต้นเนี่ยเราจะใช้ยังไงแล้วเรายังจะเห็นเพิ่มเติมว่าระยะกลางก็คืองบประมาณปีหกเก้ารวมถึงปีเจ็ดสิบไปข้างหน้าเนี่ยเราจะวางแผนยังไงในการที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ทางเศรษฐกิจจริงๆเพราะว่ามันมีความจำเป็นที่จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศ
คนเขาตัดพ้อ
ไอ้เงินกู้ห้าแสนล้านเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไร
ยังครับยังไม่ได้มีการคุยครับตอนนี้เราก็ใช้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ห้าแสนล้านต่อให้มาจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าลงมาเป็นล่ำซำคือลงมาเป็นก้อนเดียวจบมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันก็จะมาเป็นงวดนะมาเป็นช่วงตอนนี้เราก็ดู หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเราก็ดึงส่วนหนึ่งมาแสนห้าเนี่ยในส่วนแสนห้าเนี่ยก็เอาลงก่อนไปช่วงต้นสำหรับโครงการที่มีความพร้อมส่วนถัดไปเราก็ดูงบประมาณหกเก้าว่าสามารถลงได้หรือไม่หากมีความจำเป็นเพิ่มเติมและมีความจำเป็นจะต้องเติมเข้าไปอันนั้นค่อยมาคุยกันยังไม่ถึงจุด
เหมือนบางคนเหมือนประชาชนบางคนเขาก็แบบเหมือนแบบอาจจะมีความรู้สึกแบบโกรธโมโหว่าแอปทางรัฐเขาก็ไม่ไม่ได้จำเป็นแล้วเขาตัดสินใจลบทิ้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้นักข่าวคุยกันเองมากกว่ามันไม่มีใครเขาทำกันเอง
อันนี้ก็มันจะเป็นสัญลักษณ์เลยไหมคะ เห็นในคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกว่า
แต่ว่า ไม่เป็นก็ อันนี้บังคับใครไม่ได้แต่ว่าสำคัญคืออย่างนี้ การพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลมันก็ยังเดินหน้าแอปพลิเคชันทางรัฐก็ยังมีบริการที่ภาครัฐให้กับประชาชนอีกมากมายสุดท้ายการที่รัฐบาลจะ inject เงินจะเติมเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยทางรัฐก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราพิจารณาอยู่ตลอดเช่นเรื่องของบัตรสวัสดิการในอนาคตเรื่องของการใช้โครงการที่จะเป็น ด้านการท่องเที่ยวก็คุยกันแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเติมจะใช้ channel ในเรื่องของทางรัฐเนี่ยเป็นช่องทางที่จะเป็นช่องทางกลางให้กับพี่น้องประชาชนได้รับบริการจากภาครัฐต่อไปเพราะฉะนั้นมันยังเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์แล้วเราก็ทำต่อเนื่องต่อไปครับ
มีการฟื้นคนละครึ่งไหมฮะ
งบงบประมาณ
ไม่ได้พูดครับ
งบประมาณที่ ใส่เข้าไปในเตรียมการดิจิทัลวอลเล็ตนี่ไม่สูญเปล่า
ไม่ครับมันไม่ได้ไม่เคยสูญเปล่าครับ ไม่เคยสูญเปล่าอย่างแรกเลยเราทำไปแล้วสองสองสองสามกลุ่มเนี่ยนะครับกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ ดูการเติบโตทาง จี ดี พี เราเห็นการเติบโต จี ดี พี เนี่ยมาแตะสามกว่าๆสามไตรมาสติด ซึ่งเราไม่เคยเห็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เม็ดเงินที่เติมลงไปมันเกิดผลบวกที่เห็นได้จับต้องได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนก็ต้องยอมรับ ใครจะไปคาดคิดว่าจะมีในเรื่องของ trade war เกิดขึ้น จะมีในเรื่องของภาษีทรัมป์เกิดขึ้น เมื่อมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องรับสภาพอ่ะก็ต้องมาปรับเปลี่ยนกลไก ปรับเปลี่ยนวิธีการคิด เพื่อให้มันสามารถตอบโจทย์กับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปแค่นั้น
ผมผมหมายถึงงบประมาณที่ใส่ใส่เข้าไปในการวางระบบวางระบบฮะ
อ๋อไม่ครับแล้วก็มันก็ได้ใช้ประโยชน์มาแล้ว แล้วมันก็ยังจะได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นคือโครงการนี้เนี่ยไอการพัฒนาระบบเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตตั้งแต่ต้นก็เคยบอกแล้วนะครับ มันเป็นการพัฒนาของ ดี จี เอ แล้วก็ผ่านทางกระทรวง ดี อี ที่เขาทำการพัฒนาระบบ Payment กลางของรัฐอยู่แล้ว แล้วเราก็เกี่ยวมาใช้กับเรื่องของ Wallet นะครับ แต่ตอนนี้เมื่อ Wallet มันยังชะลออยู่ โครงการนั้นมันก็ยังเดินหน้าเขาก็ไม่ได้หยุดทำครับ สุดท้ายมันก็จะเป็น Payment Platform กลางที่รัฐบาลและประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้กับโครงการต่างๆ และหากมีโครงการเพิ่มเติมรัฐบาลเติมเงินเข้าไปผ่านบัตรสวัสดิการเป็นต้นลงไปในนั้น มันก็จะเป็นช่องทางในการเครื่องมือในการรับแลกจ่ายของประชาชนได้ต่อ ไม่ได้ไม่ได้สูญเสียอะไรครับ